ผู้รับผิดชอบโครงการ 1. นายจิรวัฒน์ อ้นทนิกูล 2. นายพงศภัค แสนรักสงบ 3. นาย Ratiphong Phanchan 4. นายวิโรจน์ รอดทุกข์ หลักการและเหตุผลนะครับ จากสภาพสังคมไทยในปัจจุบัน การพัฒนาท้องถิ่นให้มีความก้าวหน้าในทุกๆด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านสาธารณูปโภคและสาธารณูปการ ด้านการศึกษา ด้านศาสนาและวัฒนธรรม ล้วนเป็นหน้าที่สำคัญขององค์การบริหารส่วนตำบล ซึ่งนับว่าเป็นองค์กรที่อยู่ใกล้ชิดประชาชนในระดับรากหญ้ามากที่สุด และเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนา
วัตถุประสงค์ 1 เพื่อให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรม 2. เพื่อให้ประชาชนมีความรู้ในหลาย ๆ อาชีพ 3. เพื่อสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนในพื้นที่ 4. เพื่อให้ประชาชนได้ศึกษาต่อในด้านที่ตัวเองสนใจ 5. เพื่อเพิ่มรายได้แก่ประชาชน เป้าหมาย ให้ความรู้ด้านต่าง ๆ เช่น การประกอบอาชีพ การศึกษาต่อ การเพิ่มมูลค่าของผลิตภัณฑ์ ตัวชี้วัดความสำเร็จของโครงการ เชิงคุณภาพ ประชาชนในพื้นที่ได้มีโอกาสศึกษาต่อจนจบขั้นพื้นฐาน ประชาชนมีช่องทางการหารายได้เพิ่มมากขึ้น เยาวชนมีคุณธรรมและจริยธรรมเพิ่มมากขึ้น เชิงปริมาณ ประชาชนจำนวน 200 คน
รายละเอียดกิจกรรมนะครับ 1. กิจกรรมการส่งเสริมการตลาดและยกระดับแป้งขนมจีนสู่สินค้าโอท็อป การเผยแพร่ความรู้ในเรื่องการแปรรูปสินค้าผลิตภัณฑ์เพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ผู้เข้าร่วม การยกระดับสินค้าประจำตำบลสู่สินค้าโอท็อป 2. กิจกรรมการส่งเสริมการประกอบอาชีพ การเผยแพร่ความรู้ในเรื่องการประกอบอาชีพเพื่อลดต้นทุนและการหารายได้เสริม การทำปุ๋ยอินทรีย์ในการใช้ทำนา ทำสวน ทำไร่ การทำอาหารหมูเพื่อลดต้นทุนในการเลี้ยง 3. กิจกรรมให้ความรู้เรื่องการศึกษาผู้ใหญ่ การให้ความรู้เรื่องการศึกษาต่อในคนที่ขาดโอกาสในวัยเด็ก หรือผู้ที่สนใจศึกษาต่อและสามารถทำงานไปด้วยได้ 4. กิจกรรมการป้องกันและการแก้ไขการตั้งครรภ์ในวัยเด็กและเยาวชน การสร้างมุมมองเสริมทัศนคติและการพัฒนาความรู้ ทักษะชีวิต เพศศึกษาแก่วัยเรียน วัยรุ่น และการเสริมสร้างเกราะป้องกัน และมาตรการเฝ้าระวังการตั้งครรภ์ของวัยรุ่นในครอบครัวชุมชน การสร้างกลุ่มแกนนำวัยรุ่นในหมู่บ้าน ระยะเวลาการดำเนินการ วันที่ 17-30 ตุลา 2564 1. ขออนุมัติโครงการและรายละเอียดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน วันที่ 17-18 2. ประชุมหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อชี้แจงรับฟังข้อเสนอแนะเกี่ยวกับแนวทางการดำเนินงาน วันที่ 19-20 3. กำหนดรายละเอียดโครงการ จัดทำเอกสารวิชาการที่เกี่ยวข้อง ประสานงานวิทยากร และสถานที่จัดทำโครงการวันที่ 21 4. ขออนุมัติจัดสรรงบประมาณวันที่ 22 5. ประสานรายละเอียดการศึกษาการทำโครงการวันที่ 23 6. ดำเนินการจัดทำโครงการกิจกรรมที่ 1 วันที่ 24 7. ดำเนินการจัดทำโครงการกิจกรรมที่ 2 วันที่ 25 8. ดำเนินการจัดทำโครงการกิจกรรมที่ 3 วันที่ 26 9. ดำเนินการจัดทำโครงการกิจกรรมที่ 4 วันที่ 27 10. รวบรวมแบบสำรวจวันที่ 28 ถึง 29 11. ดำเนินประเมินผลสรุปผลการดำเนินการวันที่ 30
สถานที่ดำเนินการ ศาลาประชาคมประจำหมู่บ้าน งบประมาณที่ใช้ กิจกรรมที่ 1 32,550 บาท กิจกรรมที่ 2 35,550 บาท กิจกรรมที่ 3 25,900 บาท กิจกรรมที่ 4 17,300 บาท รวมทั้งสิ้น 111,250 บาท ผลที่คาดว่าจะได้รับและการนำไปใช้ประโยชน์ 1. ประชาชนได้เรียนรู้การพัฒนารูปแบบผลิตภัณฑ์ บรรจุภัณฑ์ 2. เยาวชนในพื้นที่ได้ความรู้และวิธีป้องกันในการมีเพศสัมพันธ์ 3. ทำให้ประชาชนในพื้นที่มีความรู้และความสามารถในด้านต่างๆเพิ่มมากขึ้น 4. ประชาชนในพื้นที่มีรายได้มากขึ้น 5. คนในชุมชนได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน คิดเป็นและกล้าที่จะตัดสินใจด้วยตนเองได้ 6. คนในชุมชนได้เห็นข้อเด่นข้อดี โอกาสและข้อจำกัดของชุมชนในการพัฒนาอย่างมีเป้าหมาย สิ่งที่ต้องประเมิน ความพึงพอใจต่อการดำเนินงานของโครงการ 1. ความเหมาะสมของสถานที่ดำเนินการ 2. ความรู้หรือประโยชน์ที่ได้รับจากโครงการ 3. ระยะเวลาในการทำการ 4. เจ้าหน้าที่ที่นำเสนอโครงการ 5. การจัดทำโครงการครอบคลุมทุกความต้องการหรือไม่